สวัสดีครับพบกับ robroo club Channel ในแนวเตรียมสอบสำหรับนักศึกษากศนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำแบบทดสอบรายวิชาต่างๆมาแบ่งปันกัน เพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจให้กับนักศึกษากศน และมีความรู้ความเข้าใจในรายวิชาต่างๆมากขึ้น สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างมีประสิทธิภาพนำไปสอบได้คะแนนดีๆวันนี้เป็นรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย ระดับมัธยมศึกษา ตอนปลายวิชาเลือกบังคับ ชุดที่สามว่าด้วยเรื่องบุญคุณของพระมหากษัตริย์ และบุคคลสำคัญของไทย รวมถึงเรื่องมรดกไทย อย่างไรเสียฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง ผู้สร้างธนาคารออมสิน และเป็นบิดาแห่งลูกเสือไทย อนุญาตให้มีโรงเรียนเอกชน ตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยขึ้นมา และก็เริ่มการใช้ธงไตรรงค์แทนธงช้างเผือก ส่งเสริมการ เรียนระดับประถมศึกษา เหล่านี้เป็นพระราชกรณียกิจของกษัตริย์พระองค์ใด ก รัชกาลที่สี่ ข รัชกาลที่ห้า ค รัชกาลที่หก ง รัชกาลที่เจ็ด พระราชกรณีกรณียกิจเหล่านี้นะครับเป็นพระราชกรณียกิจของ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่หกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ข้อสอง วรรณกรรมเรื่องมหาชนก โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้านดิน น้ำ ผู้สร้างเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่งเพลงสายฝนเพลงใกล้รุ่ง คิดทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง เหล่านี้เป็นพระราชกรณียกิจ ของกษัตริย์พระองค์ใดก รัชกาลที่หก ข รัชกาลที่เจ็ด ค รัชกาลที่แปด ง รัชกาลที่เก้า ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็นพระราชกรณียกิจของ พระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้า ข้อสาม โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ มีจุดมุ่งหมายอย่างไร ก ฝึกให้ประชาชนร่วมมือกับราชการ ขอ ปลูกจิตสำนึกในการทำความดี บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมชุมชนประเทศชาติ ค ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน มาพัฒนาบ้านเมือง งอนี่เป็นองค์กรประสานงาน เพื่อแก้ปัญหาให้ชุมชนทั่วประเทศ โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ มีจุดมุ่งหมายตามข้อขอ เพื่อปลูกจิตสำนึกในการทำดี บำเพ็ญประโยชน์บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมชุมชนและประเทศชาติ ข้อสี่ ข้อใดกล่าวถึงท้าวสุรนารีไม่ถูกต้อง ก เป็นภรรยา พระยาปลัด ขุนนางเมืองนครราชสีมา ขอ จัดทัพสตรี สู้กับทหารลาว ที่จับต้อนชาวเมืองนครราชสีมาไปเวียงจันทร์ ข้อ รัชกาลที่สาม ทรงบำเหน็จให้เป็นเจ้าเมืองนครราชสีมา นาม ท้าวสุรนารี งอนเจ้าอนุวงศ์จากลาว ก่อกบฏกับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับแต่มาแพ้กับทัพของคุณหญิงโม จึงยกทัพกลับประเทศลาว นี่เรื่องของ คุณหญิงโมท้าวสุรนารีแห่งเมืองโคราชนครราชสีมา ที่กล่าวไม่ถูกต้องนะครับก็คือ ข้อคอ รัชกาลที่สามนะครับ ทรงบำเหน็จรางวัล นะครับแต่งตั้งให้เป็นท้าวสุรนารีแต่ไม่ได้นำมารับราชการที่กรุงเทพนะครับไม่ได้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองนะครับ เพียงแต่ยกตำแหน่งให้เป็นท้าวสุรนารี ข้ออื่นนี่กล่าวถูกต้อง ข้อห้า สิ่งใดเป็นผลงานของสมเด็จกรมกรมพระยาดำรงราชานุภาพ สมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนี่รับราชการหลายกระทรวงนะครับ แต่ตอนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีผลงานด้านใดบ้างนะครับก ตั้งพิพิธภัณฑ์และหอสมุดแห่งชาติ ขอตั้งสถานะสถานีอนามัยทั่วประเทศและก็ตั้งกรมป่าไม้ งอนี่ แบ่งการปกครองออกเป็นมณฑล จังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน งอนเปิดโรงเรียนหลวงสอนประชาชน ทั่วประเทศ ทั้งหมดเป็นผลงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ แต่ผลงานด้านกระทรวงมหาดไทยก็คือข้อคอ แบ่งการปกครองออกเป็นมณฑลหลายจังหวัดรวมกันเป็นมณฑล นะครับแล้วก็เป็นมณฑลจากมณฑลก็เป็นจังหวัดจากจังหวัดเป็นอำเภอตำบลหมู่บ้านเกิดขึ้นครั้งแรก ข้อหก ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องก เสถียรโกเศศเนี่ยเป็นนามปากกาของ พระยาอนุมานราชธนปราชญ์ด้านวัฒนธรรม ขอ สมเด็จบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นผู้สำเร็จราชการสมัยรัชกาลที่ห้า คือสำเร็จราชการตอนที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าขึ้นครองราชย์ ยังทรงพระเยาว์ต้องมี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มาปฏิบัติหน้าที่ เขาเรียกว่าผู้สำเร็จราชการ พ่อนี่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นพระราชบิดาแห่งราชนาวีไทย งอนี่หลวงวิจิตรวาทการ เป็นบิดาแห่งโบราณคดีและประวัติศาสตร์ไทย กับข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องคือข้องอ หลวงวิจิตรวาทการไม่ได้เป็นบิดา ของประวัติศาสตร์ไทยนะครับผู้ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งโบราณคดี และประวัติศาสตร์ไทยคือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ข้ออื่นกล่าวถูกต้อง ข้อเจ็ด มรดกไทยมีลักษณะอย่างไร ลักษณะของมรดกไทย มีลักษณะอย่างไรก็ เป็นสิ่งที่สะสมมานาน ด้านวัฒนธรรม มีสัญลักษณ์ของชาติไทย ขอมีการเรียนการสอนในโรงเรียน สืบทอด ผ่านการศึกษาสืบทอดมรดกไทยผ่านการศึกษา งอ เกิดจากศาสนาและสถาบันกษัตริย์ งอเนี่ย ราชการเนี่ยประกาศรับรองให้เป็นมรดกของชาติ ลักษณะของมรดกไทยที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อกอ เป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมไม่ใช่ด้านอื่นนะครับด้านวัฒนธรรม ศิลปะ ประเพณีวัฒนธรรม นะครับ และก็เป็นสิ่งที่สะสมมานานและก็มีสัญลักษณ์ความเป็นชาติไทยมันลักษณะของมรดกไทยมีสามข้อหนึ่งสะสมมานาน สองเป็นเรื่องทางวัฒนธรรม สามมีเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย นะครับ ส่วนเกิดจากศาสนาพระมหากษัตริย์จริงๆเกิดจากวิถีชีวิตของชาวบ้านก็มีนะครับ ไม่จำเป็นที่ราชการต้องรับรอง ว่าเป็นมรดกของชาติเพราะเป็นอยู่แล้ว นะครับ ไม่ได้สืบทอดผ่านการศึกษาอย่างเดียวแต่สืบทอดผ่านการปฏิบัติของชาวบ้านการมีส่วนร่วมของชาวบ้านด้วย นั้นข้อกอนี่ถูกต้อง ข้อแปด มรดกไทยประเภทใด ที่ไม่สามารถนำมาใช้ในปัจจุบันได้ ก วรรณกรรม ข นาฏศิลป์ดนตรี ค โบราณวัตถุ ง ศิลปะหัตถกรรม มรดกไทยที่ไม่สามารถนำมาใช้ในปัจจุบันได้ก็คือพวกโบราณวัตถุ ของใช้สมัยโบราณขวานโบราณหม้อโบราณเตาโบราณ หรือพวกสิ่งก่อสร้างโบราณนะครับ ไม่สามารถเอามาใช้ได้ นะครับเพราะอยู่กับที่ล้าสมัยส่วนวรรณกรรมยังมีการเรียนกันอยู่นะครับ วรรณกรรมโบราณวรรณกรรมมรดกไทยนาฏศิลป์ดนตรีไทยก็ยังมีปฏิบัติกันอยู่ ศิลปะหัตถกรรมนะครับเช่นการต่อเสื่อ การทำเครื่องถมนะครับการทำผ้าไหมอะไรยังมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ที่นำมาใช้ปัจจุบันไม่ได้ก็คือโบราณวัตถุ ข้อเก้า บทบาทความสำคัญของมรดกไทย ต่อความเป็นไทย คือข้อใด คือ มรดกไทยนี่มีบทบาทความสำคัญต่อประเทศชาติหลายหลายด้าน แต่ที่มีความสำคัญต่อความเป็นไทยคือข้อใดก นำมาผลิต สินค้าสร้างเศรษฐกิจชาติ ขอ บอกถึงความเป็นมา ความเจริญของชาติไทย ค สร้างความรักความสามัคคีแก่คนในชาติ เช่นประเพณีวัดประเพณีต่างๆทำให้คนมาร่วมกัน นะครับหรือว่าใช้ของสิ่งเดียวกันใช้ภาษาเดียวกันร้องเพลงชาติเดียวกัน อะไรพวกนี้นะครับเป็นพวกเดียวกันเลยเกิดความรักสามัคคีกัน งอเนี่ยสร้างความภาคภูมิใจเป็นเกียรติแก่ชุมชน เพราะวัฒนธรรมประเพณีหรือศิลปะบางอย่าง หัตถกรรมบางอย่าง เป็นเฉพาะชุมชนไหนชุมชนหนึ่ง นะครับเช่นชุมชนผ้าไหม ชุมชนเครื่องทองเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติของชุมชนนะครับ บทบาทที่มีความสำคัญแสดงถึงความเป็นชาติไทยนะครับก็คือข้อขอ วัฒนธรรมหรือมรดกไทย บอกถึงความเป็นมาของชาติไทย บอกถึงความเจริญของชาติไทย นี่แสดงความเป็นไทยก็คือบอกความเป็นมาและบอกความเจริญของไทย ข้อขอ ข้อสิบ เหตุใด สถาปัตยกรรมสมัย รัตนโกสินทร์ จึงมีลักษณะแบบจีนและตะวันตก สถาปัตยกรรมพวกสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนอาคารราชการวัด วังนะครับมาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นี่จะมี ศิลปะแบบจีนแบบตะวันตกเข้ามาในสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ เหตุใดนะครับจึงมีศิลปะจีนศิลปะตะวันตกเข้ามา กเพราะสร้างได้ง่ายเสร็จเร็วกว่าแบบของไทย ขอเพราะมีการติดต่อค้าขายกับจีนและตะวันตกมากขึ้น ค มีความแข็งแรง ทนทานกว่าของไทย งอนี่ใช้ต้นทุนน้อยกว่าของไทย ศิลปะสถาปัตยกรรมหรือการก่อสร้าง ของจีนตะวันตกที่เข้ามาเมืองไทยมาก ในยุครัตนโกสินทร์ก็เพราะก็ขอไข่ เพราะมีการติดต่อค้าขายกับจีนและตะวันตกมากขึ้น เมื่อมีการติดต่อก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมนำมาใช้ ก็ขอ ครบเลยนะครับสิบข้อสำหรับ ตัวอย่างข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์ไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายชุดที่สาม และมีอีกชุดหนึ่งชุดที่สี่ นะครับซึ่งเป็นชุดสุดท้าย แล้วพบกันใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ประสบผลสำเร็จในการสอบ สวัสดีครับ